สัญญาแล้วนะ เอ๊ะเขาได้ยินไหมเนี่ย เออ
ข้ามมาสุดนะ
มาคะมาเสียดายไหมกับช่วง เรากำลังจะขึ้นมาแล้วแต่ว่าสุดท้ายมาไม่ทัน
เสียดายมากเลยลูก น้องสาวคนเล็กก็ร้องร้องจนตาบวม จะมาแล้วยังมาไม่ทัน นิดเดียวเอง
คือถ้าเราโอกาสมาทันค่ะมาอยากจะพูดอะไรกับพี่เมฆถ้าสมมุติเรามาทัน ถ้าได้ล่ำลา
ก็ ก็อยากบอกให้เขาสู้นั่นแหละ เพราะทุกครั้งที่อยู่เขาบอกว่าสู้ๆนะ
เหมือนไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเนาะกับกับกับ การที่เราจะได้สั่งลากันครั้งสุดท้าย
จ้ะ
พี่เอก
ทุกครั้งที่เจอกันบอกให้เขาสู้
พี่เอกก็ตัดใจโทรไปบอกมาตอนนั้นทำใจลำบากไหมคะ
ก็ พี่ไม่โทรบอกมะลูกพี่โทรหาพี่สาว
อืม
เอ่อน้องสาวพี่เมฆคนโตอะค่ะเพราะว่า พี่กลัวมะ พี่กลัวมะ ช็อก ก็เลยบอกพี่สาวว่าอย่าเพิ่งบอก คือค่อยๆอ่ะค่อยๆแล้วก็แบบว่าไม่อยากให้แบบ ดูสื่อดูอะไรเลย
อืม
ก็อย่างที่บอกพี่ พี่ไม่เคยคิดว่าเขาจะไป พี่ไม่มีเซนส์อะไรที่คิดว่าคือถึงมีก็ไม่รู้เลยว่ามันมันคือเซนส์เตือนว่าเขาจะไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เพราะพี่คิดเสมอว่าเขาจะสู้ไปกับพี่อะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกไงก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลเขาบอกแล้วเขาเหนื่อย เขาบอกพี่ว่าเขาเหนื่อยมากเลยนะอะไรเงี้ยซึ่งเขาไม่เคยพูดไงพี่ก็เลยบอกถ้าเหนื่อยก็นอน
อืม
อืม
มามาได้รู้ความฝันของพี่เมฆไหมคะว่าก่อนที่พี่เมฆจากไปครั้งสุดท้ายเหมือนพี่เมฆเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าอยากจะกลับบ้านไปนอนกอดมะ เขาบอกเราไหมคะมา
ก็ พอพอลูกสาวคนโตมาบอก มะเปิดประตูดิ พอเปิดประตูให้ ลูกสาวบอกว่าไปกรุงเทพมารู้แล้วว่าเขาเสียแล้ว รู้แล้วว่าเขา ไปแล้ว
หลังจากนี้ยังไงกันบ้างคะพี่พี่เอกคะพิธีอะไรต่างๆของพี่เมฆเพื่อนๆมีประสานอะไรกันมาบ้างคะนอกจากโปรเจกต์คอนเสิร์ตที่พี่หนุ่มเขาจะจัดให้อะค่ะ
เออมันมันมันปุบปับอะค่ะเราก็ยังไม่ได้คิดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คิดแค่ว่าเอาตรงนี้ให้มันแบบ เรียบร้อยส่งเขาให้ดีที่สุดก่อน
อันนี้มีอะไรสุดท้ายที่พี่เมฆเขาอยากจะแบบฝากเราไว้ไหมครับพี่เอ๋ฮะที่เขาบอกเราตลอดเลยไหมฮะ
พี่เมฆเขาก็ บอกกับพี่เสมอว่าแบบ ให้พี่แบบสนับสนุนลูกให้มากที่สุด ลูกอยากทำอะไรก็คือเขาเป็นคนที่ไม่ได้บังคับอยู่แล้วว่าลูกอยากจะต้องแบบเรียนอะไรอะไรยังไง แต่เขาถามลูกเสมอว่าอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรแล้วเขาก็สนับสนุนในเส้นทางที่ลูกเลือก เขาก็บอกให้พี่ พยายาม
อืม หลังจากนี้เราก็ต้องทำหน้าที่ลูกแทนพี่เมฆด้วยที่ดูแลมาต่อใช่ไหมครับพี่มา อย่างนี้นะ ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ คุณแม่คะขออนุญาตถามนิดนึงว่าในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพี่เมย์ค่ะก่อนที่พี่เมย์จะเสียค่ะแบบคุณแม่รู้สึกอะไรบ้างเห็นว่าแบบพี่เมย์มาหาหรืออะไรด้วยใช่ไหมคะขออนุญาตทีค่ะ
โอ้ เพราะเขาทุกอย่าง ทุกอย่างที่เขาทำให้แม่ได้ทำให้น้องได้ก็ทำให้ทุกอย่าง
อืม เห็นว่าคุณแม่เป็นกำลังใจให้พี่เมฆตลอดเวลาต่อสู้มาตลอดเพราะทุกครั้งพี่เมฆก็จะพูดตลอดว่ามีคุณแม่เป็นกำลังใจใช่ไหมคะ
จ้ะ
ห้าปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
ห้าปีที่ผ่านมา
ใครเป็น ห้าปีที่ผ่านมา
ที่ที่ที่สู้มากับพี่เมฆอะค่ะ
ที่สู้มาด้วยกันก็ พี่ๆน้องๆลูกสะใภ้อะ สู้มาด้วยกันตลอด
ในในวันที่ทราบข่าวพี่เมฆแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะขอโทษนะคะ
ก็คุณแม่เพิ่งกลับไปจากบ้านอะ กลับกลับบ้านอยู่กับพี่เมฆ อยู่กับลูกเขา มาสิบวันแล้วเพิ่งกลับไป พอรู้ก็ บอกไม่ถูกเหมือนกัน
แม่ก็จะบินไปบินกลับไปกลับไปกลับอย่างนี้ตั้งแต่ห้าปีมาแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
ครั้ง
หลังๆก็มาทุกเดือนเลยลูก
ครั้งสุดท้ายที่คุณแม่คุยกับพี่เมฆเมื่อไหร่
ครั้งสุดท้ายวันที่เท่าไหร่วันที่สิบสี่เนาะเจ๊เนาะ เขาร้องเพลงให้แม่ฟังด้วยวันที่สิบสี่จ้ะ
ร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงอะไรอ่ะเจ๊
มาแล้วแก้วตา
เออมาเร็วแก้วตา
ไม่ได้ฟังพี่เมฆร้องเพลงมานานหรือยังคะ
นานแล้วลูก วันนั้นเขาก็ไม่สบายมากนะแต่ว่า มาจะกลับบ้านแล้วพอดีก็ร้องเพลงให้ให้แม่
เสียงลูกชายยังเพราะเหมือนเดิมไหมคะ
จ้า
เสียงลูกชายยังเพราะเหมือนเดิมไหมคะ
เสียงลูกชายยังเพราะเหมือนเดิมไหม
ไหมคะ
จ้ายังเหมือนเดิม ไม่รู้วันนั้นธรรมดาก็พูด ลิ้นเต็มปากนะแต่วันนั้นร้องเพลงเสียงเสียงชัดเลย
อืม ชัด
เหมือนก็ร้องเพลงครั้งสุดท้าย
มาค่ะ
วัน วันนั้นแม่วันวันที่สี่คือวันสุดท้ายที่คุณแม่ได้เจอพี่เมฆใช่ไหมคะ
แม่มาอยู่สิบวันเลยลูก แม่กลับกระบี่
สิบสี่คือวันบินกลับค่ะกำลังจะบินกลับ
อืม แล้ววันนั้นได้คุยอะไรกันบ้างไหมคะคุณแม่
ก็คุยกันไปเรื่อยๆเนี่ย
ให้กำลังใจพี่ชายยังไงวันนั้น
ใช่ให้กำลังใจกันทุกครั้งบอกว่าสู้ๆ ก็บอกว่าเขาจะสู้
เมฆเคยเล่าหรือว่าพูดท้อให้เราฟังบ้างไหมคะตลอดห้าปีที่อยู่กับม้าหรือการดูแลของเรามาตลอดนะคะมา
เขาก็ท้อนะลูกแต่ก็บอกว่าเขาจะสู้เขาจะหายให้ได้ เผื่อลูกเผื่อแม่เผื่อเมีย
สิ่งสิ่งที่ทำให้พี่เมฆมีกำลังใจที่สุดคืออะไรคะพี่เมฆเคยบอกไหม
ก็มีมีลูกๆแล้วก็พี่ๆน้องๆแล้วก็ เมียนั่นแหละให้กำลังใจก็ตลอด เขาสู้
คุณแม่เองก็เป็นหนึ่งกำลังใจสำคัญ
จ้ะ
ตลอดเวลาที่แบบบอกว่าให้เขาสู้อะไรอย่างเงี้ยในใจคุณแม่ยังไงคะ
ใช่ เขาบอกว่าเราจะสู้ไปด้วยกัน
คุณแม่เคยท้อบ้างไหมคะแบบ พี่เมฆเขาก็มีทรงทรงสุดๆอะไรเงี้ยในตัวเราเงี้ยเราก็เป็นคนหนึ่งให้กำลังใจเขาแล้วเราอ่ะมีวิธีการให้กำลังใจตัวเองยังไงในการที่จะบอกเขาว่าสู้ต่อไปนะเราเป็นพลังบวกให้กับเขาในการต่อสู้ห้าปี
ก็แม่ก็ ท้อไม่รู้จะท้อยังไง
ก็ยอมรับว่าท้อ
แต่ก็ต้องสู้ ต้องให้กำลังใจ
ฮึด ฮึดยังมายังไงคะคุณแม่ ฮึดตัวเองขึ้นมายังไงวันที่ท้อ
นะ นี่ตอนนี้ ก็ยัง ยังอยากจะให้เขาสู้นะแต่เขาไม่สู้แล้ว
แล้วอย่าง ลูกสะใภ้อะคะ
ลูกสะใภ้โทรไปบอก ตอนตอนกลางคืนนะจิตเจนะ ว่าจะส่งเขาไปจุฬาบอกว่าเอาเลยจะส่งก็ส่ง แต่นึกในใจว่าบอกลูกสะใภ้ว่าเขาจะไหวแล้วเหรอเจ๊ บอกลูกสะใภ้ว่าเขายังไหวอยู่ พอตอนมากลับวันที่สิบสี่ ดูเขาจะไม่มีแรงเลยจะไม่ไหวแล้วนะ
ในวันที่เราทราบว่าพี่เอกโทรมาบอกว่าพี่เมฆอาการแย่แล้วค่ะคุณแม่ วันวันที่คุณแม่รู้เลยแล้วแต่คุณแม่บินไปแล้วเนาะคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะแบบใจเราแบบคิดไหมว่ามันจะแย่ขนาดนี้หรือว่า
อืม หมด หมดไปเลยลูก ใจหมดไปเลย หมดเลย
เมื่อวานตอนที่คุณแม่ทราบข่าวคุณแม่ทำอะไร ที่พี่เอกแจ้งค่ะ
ตอนเขาส่ง ตอนเขาโทรไปนั่นแหละ โทรไปตอนนั้น ยังไม่ได้หลับนะเพราะว่านอนไม่ก็หลับ เป็นห่วงเขา ก็ พอเขาโทรเสร็จก็ ลูกสาวอีกคนหนึ่งก็โทรหารถตู้ ตามที่จริงจองตั๋วเครื่องบินไว้แล้ว จะบินมาตอนเย็นวันนี้
อืม
อืม พอก็โทรก็หารถมาเลย
ทิ้งตั๋ว
หนูหนูทราบมาว่าขอโทษนะคะคุณทราบมาว่าคุณแม่เนี่ยมีมีเซนส์ความรู้สึกเหมือนพี่เมฆจะไปแล้วอะไรอย่างนี้จริงไหมคะ
มีค่ะ
อันนี้มันมันเกิดจากวันไหนอะคะคุณแม่เล่าให้หนูฟังนิดนึงได้ไหม
รู้ตั้งแต่ตอน ตอนบ่ายๆตอนก่อนโทรมาลูกสะใภ้
บ่ายเมื่อวาน
บ่ายเมื่อวาน ก่อนก็จะไป
มันมันมีเซนส์ประมาณไหนอะคุณแม่ทำไมเรารู้สึก
โทรโทรบอกโทรบอกลูกสะใภ้ว่าก็จะส่งไป โรงพยาบาลที่จุฬาเดี๋ยวแม่ก็บอกว่าจะไหวเหรอลูก ผมมารู้แล้วว่าเขาไม่ไหวแล้ว
เรารู้สึกแบบนั้นแล้ว
จ้ะ แม่รู้ว่าไม่ไหว
อย่างเมื่อคืนที่คุณแม่บอกว่ามันมันก็ค่อนข้างดึกมากแล้วแต่นอนไม่หลับตอนนั้นคือกังวลเรื่องอะไรอะ
ก็คิดถึงเขาว่าแหละ ว่าจะไปแล้วดับเตรียมของเรียบร้อยมาแล้ว
อืม
ก็ตอนเย็นวันนี้จะบินขึ้นมา
ซึ่งอาการแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมคะ อาการที่แบบ
ไม่เคย
จะจะเป็นลักษณะ
ไม่เคยหรอก
ไม่เคย
อืมมีแค่เมื่อคืนที่เรารู้สึก
ใช่
คุณแม่หลังจากพี่เมฆเสียคุณแม่ได้บอกอะไรพี่เมฆไหมคะไปกระซิบข้างหูหรือแบบบอกอะไรเขาไหม มาได้บอกอะไรกับเขาไหม
บอกว่าให้เขาหลับให้สบายนะลูกจะไม่เจ็บไม่หนักอะไรแล้ว ให้เขาหลับให้สบายไปเลย
ตอนนี้สภาพจิตใจมาเป็นไงบ้าง
ก็ แย่แย่มากๆเลย
ให้กำลังใจเขาเพราะถือว่าเป็นสองคนที่พี่เมฆรัก และห่วงมากที่สุด ได้พูดอะไรกันบ้าง
ลูกสะใภ้เหรอลูกลูกสะใภ้เหมือนลูกเองนั่นแหละลูก รักเขามาก เขาทำทุกอย่างเขาทำให้ทุกอย่างเลย เหมือนเหมือนเหมือนลูกที่เกิดมาเองเลย เขาทำให้เป็นทำให้เขาทำให้ทุกอย่าง ไม่ให้นอนสกปรก ซักผ้าซักอะไรสะอาดหมดทำให้อยู่กับเขาตลอดเวลา หาไม่ได้แล้ว
เรียกว่าภูมิใจ
หาไม่ได้แล้วลูกสะใภ้
เรียกว่าภูมิใจกับลูกสะใภ้คนนี้มากๆแล้วอย่างเงี้ยพอไม่มีพี่เมฆแล้วคุณแม่ยังจะบินมายังจะอยู่
อืม มาจ้ะมา
ก็ยืนยันว่ายังจะมาอยู่กับหลานมาอะไรอย่างนี้เนาะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมลูก
เราก็ยังจะห่วงอย่างนี้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมลูก
วันนี้ตอนที่ได้เจอกัน พูดอะไรกัน
ก็ให้กำลังใจกันนะคะ เพราะว่าพี่เมฆเขาห่วงเขาห่วงแม่ อืม แต่เขาก็รู้ว่าคือเราคุยกันเสมอว่าแบบครอบครัวพี่เมฆก็เหมือนครอบครัวเอ๋ครอบครัวเอ๋ก็เหมือนครอบครัวพี่เมฆนั้นเราไม่เคยแยกว่าเป็นครอบครัวใคร เราพูดเสมอว่าเนี่ยคือครอบครัวเรา นั้นเขาเขาก็คงไม่ห่วงแล้วค่ะ ตอนเนี้ย
หนูหนูถามนิดนึงนะคะขอเข้ามาเคยมีจังหวะในการที่แบบเตรียมใจลักษณะแบบนี้บ้างไหมคะทั้งคุณแม่ทั้งลูกเคยแบบมีอารมณ์แบบต้องเตรียมใจก่อนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะพี่ไม่เคยคิดว่าเขาจะไปเลยด้วยซ้ำแม้กระทั่งเมื่อคืนพี่ก็ยังคิดว่าเขาจะต้องสู้ แต่คือหมอปั๊มชั่วโมงหนึ่งแล้วไง แล้วพี่ไม่ถอดก็ต้องถอด เพราะว่ามันไม่ขึ้นแล้วอะหัวใจไม่ขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
แล้วสำหรับคุณแม่อะค่ะคุณแม่เคยเตรียมใจไว้บ้างไหมว่าแบบลูก
เตรียมไว้แล้วลูก เตรียม
เตรียมเตรียมใจไว้ตั้งแต่
เพราะว่าเห็นแล้วว่าอาการเขา
ใช่
ก็คือครั้งสุดท้ายที่เราเจอเขาเราก็เตรียมใจไว้เลยว่าเขาอาจจะไม่อยู่กับเรา
หนัก บอกลูกสาวคนโตว่าพี่ก็ไม่ไหวแล้วนะ อืม บอกเขาแล้ว บอกให้ทำใจ
สุดท้ายค่ะคุณแม่อยากบอกอะไรกับพี่เมฆไหมคะตอนในวันนี้ถ้าได้มีโอกาสบอกเป็นครั้งสุดท้าย
ก็อยากบอกเขาว่า ให้เขาหลับให้สบาย ไม่ต้องเป็นห่วงลูก ไม่ต้องเป็นห่วงเมีย ครอบครัวช่วยช่วยกันได้
แล้วอยากบอกอะไรพี่เอคะวันนี้เขาสู้ไม่ลุกแล้ว
ลูกจะไปเหรอ ก็รักเขามาก แล้วก็เป็นห่วง เขาเก่ง เขาเก่งแล้วเขารับผิดชอบทุกอย่างไม่ว่าฝั่ง ไม่ว่าฝั่งแม่ของเขาหรือว่าที่บ้าน เขารับผิดชอบหมด มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
ยังเป็นครอบครัว
จ้ะ ยังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่
ใช่เป็นครอบครัว
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณแม่
จ้าขอบคุณค่ะ
น้องนะ
อืม
สู้ๆนะจ้ะสู้ๆนะเอออย่าท้อ
ป้าคะ
ได้ค่ะ
มาเสียดายไหมกับช่วงเรากำลังจะขึ้นมาแล้ว แต่ว่าสุดท้ายมาไม่ทัน
เสียดายมากเลยลูก น้องสาวคนเล็กก็ร้อง ร้องจนตาบวม จะมาแล้วยังมาไม่ทัน นิดเดียวเอง
โอเคไหมคะ
คือถ้าเราโอกาสมาทันนะคะมาอยากจะพูดอะไรกับพี่เมฆถ้าสมมติเรามาทัน ถ้าได้ล่ำลา
ก็ ก็อยากบอกให้เขาสู้นั่นแหละ เพราะทุกครั้งที่อยู่เขาบอกว่าสู้ๆนะ
เหมือนไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเนาะกับกับกับ การที่เราจะได้จากลากันครั้งสุดท้าย
จ้ะ ทุกครั้งที่เจอกันบอกให้เขาสู้
พี่เอก พี่เอกก็ตัดใจโทรไปบอกมาตอนทำใจลำบากไหมคะ
ก็ พี่ไม่โทรบอกมะเลยพี่โทรหาพี่สาวเอ่อน้องสาวพี่เมฆคนโตอะค่ะเพราะว่า พี่กลัวมะ พี่กลัวมะ ช็อก อืมก็เลยบอกพี่สาวว่าอย่าเพิ่งบอกเออ คือค่อยๆอ่ะค่อยๆแล้วก็แบบว่าไม่อยากให้แบบ ดูสื่อดูอะไรเลยอะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกพี่ พี่ไม่เคยคิดว่าเขาจะไป พี่ไม่มีเซนส์อะไรที่คิดว่าคือถึงมีก็ไม่รู้เลยว่ามันมันคือเซนส์เตือนว่าเขาจะไปแล้วอะไรเงี้ย เพราะพี่คิดเสมอว่าเขาจะสู้ไปกับพี่อะไรเงี้ย แต่อย่างที่บอกไงก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลเขาบอกแล้วเขาเหนื่อย เขาบอกกับพี่ว่าเขาเหนื่อยมากเลยนะอะไรเงี้ยซึ่งเขาไม่เคยพูดไงพี่ก็เลยบอกถ้าเหนื่อยก็นอน อืม
มามาได้รู้ความฝันของพี่เมฆไหมคะว่าก่อนที่พี่เมฆจากไปครั้งสุดท้ายเหมือนพี่เมฆเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าอยากจะกลับบ้านไปนอนกอดมา เขาบอกเราไหมคะมา
ก็ พอพอลูกสาวคนโตมาบอก มะเปิดประตูดิ พอเปิดประตูให้ ลูกสาวบอกว่าไปกรุงเทพมารู้แล้วว่าเขาเสียแล้ว รู้แล้วว่าเขา ไปแล้ว
หลังจากนี้ยังไงกันบ้างคะพี่พี่เอกคะพิธีอะไรต่างๆของพี่เมฆเพื่อนๆมีประสานอะไรกันมาบ้างคะนอกจากโปรเจกต์คอนเสิร์ตที่พี่หนุ่มเขาจะจัดให้อะค่ะ
เออมันมันมันปุบปับอะค่ะเราก็ยังไม่ได้คิดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมคิดแค่ว่าเอาตรงนี้ให้มันแบบ เรียบร้อยส่งเขาให้ดีที่สุดก่อนอืม
อันนี้มีอะไรสุดท้ายที่พี่เมฆเขาอยากจะแบบฝากเราไว้ไหมคะพี่เอกคะเขาบอกเราตลอดเลยไหมคะ
พี่แม่เขาก็ บอกกับพี่เสมอว่าแบบ ให้พี่แบบสนับสนุนลูกให้มากที่สุดอืมลูกอยากทำอะไรเขาคือเขาเป็นคนที่ไม่ได้บังคับอยู่แล้วว่าลูกอยากจะต้องแบบเรียนอะไรอะไรยังไง แต่เขาถามลูกเสมอว่าอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรแล้วเขาก็สนับสนุนในเส้นทางที่ลูกเลือกอย่างเงี้ยค่ะอืมเขาก็บอกให้พี่ พยายามอืม
หลังจากนี้เราก็ต้องทำหน้าที่ลูก
ใช่
แทนพี่เมฆด้วยเพื่อดูแลน้าต่อ
ใช่ใช่ค่ะอืม
นะ ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะมา
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะมาค่ะ
อ่ะถ่ายรูปก่อนค่ะ
ไปนะ
แม่จ๋าพี่เอ๋จ๋าทางนี้นะจ๊ะ
กล้องฝั่งนี้ก่อนค่ะ
พี่นะจ๊ะ